ได้ไลฟ์สดจ้า มาวันนี้รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคน ดีค่ะ สวัสดีนะคะเออเพื่อนใน Facebook นี่แหละ คนหนึ่งที่เขาแบบว่าเป็นคนที่แบบแบบแนะนำอ่ะเออนั่นแหละ หนูทำอ่ากิจกรรมในเฟซอ่าบ่อยมากอะไรประมาณนี้นะทุกคน หนูถึงผ่านได้แล้วต้องขยันมากๆ ที่จะลุกขึ้นมาทำให้สม่ำเสมอตรงเวลานี้เนาะค่ะนั่นแหละเขาก็เลยได้ได้เอ่อได้ตรงนั้นมานะคะ โอเค โอเค ถ้าเธอกลับบ่อยอยู่กับบ่เป็นอย่างเนาะ ถ้ากลับบ่อยอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวกับพานเนาะค่ะเนาะคุณสังคมสู้ๆไปเด้อค่ะ สู้ๆไป เพราะว่ายัง หนูบ่ได้ผ่านอันบ่ใจบ่นั่นล่ะ มุ่งมั่นไปเลย ตั้งใจแล้วว่าเราต้องได้ ดีกว่าเราลงคลิปไปแล้วเราเราเราบ่ได้อีหยังไหมค่ะทุกคนแล้วเราไม่ได้อะไรคนเนาะค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะ ทอดข้าวโพดน่ากิน หนูถึงผ่านได้แล้วต้องขยันมากๆ ที่จะลุกขึ้นมาทำให้สม่ำเสมอตรงเวลา เป็นสิ่งที่เราแบบ เออ มันมันคุ้มค่า คุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบแบบได้ทำมานะส่งพี่มากแล้วล่ะเนาะค่ะ มีงานส่งพี่มาร์กแล้ว วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลย ทีนี้หนูไม่มีเวลาบ่รู้ว่าสิเอาเวลาไหนเลือกเวลาบ่ถูก ไล่สเปซสปะไปเลย แบบว่างเวลาไหนขึ้นเวลานั้น ว่างเวลาไหนขึ้นเวลานั้นได้ แต่ว่า อ่า ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาของเราเนาะค่ะ บางบางครั้งอ่ะ เอ ไอ ไม่ได้ไม่ได้จะผ่านมาได้ คนที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ ทุกคน คนที่ผ่านมาน่ะ คือเขาแบบสุดยอดมาก เขาเก่งมากค่ะ รับรับ รับประกาศเมื่อนี้เขากะ ก็มาทำงานนะคะ มาทำงานด้วย ไม่ได้แบบว่า เออ นางเว้าซื่อๆนะทุกคนเขากับว่าดิฉันไม่ได้กลับบ้านตั้งปีหนึ่งแล้วนะ Facebook ฉันเด้งเตือนมาว่า เออหนึ่งวันแบบด้วยใจเลยว่าอู้เขาขยัน เขาตรงเวลา เขาหมั่นทำคลิปเขาทุกอย่างเลยค่ะ อืม นั่นแหละหมูนี้จากออกเมื่อแล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ หนูก็หนูก็ไล่ไล่ไล่แบบก็ไม่ได้ปล่อยเวลาทิ้งเลยเนาะค่ะ อย่างน้อยเราก็มีงานดีก็ก็ไม่มีการที่จะลงอ่าด่าว่าให้ใครก็บ่มีแม่ค่ะนี่ล่ะมันดีตรงนี้ล่ะค่ะ มันดีมากเลยค่ะเออทองใบแบบว่าอ่านปวดหัวหรือว่าเหนื่อยหรือว่าอหย่างพี่ทองใบกับพักผ่อนได้เลยนะ พักผ่อนได้เลย พักผ่อนได้เลย คนที่เขาทำไม่ได้แหมเข้าใจบ่เขาไปเห็นคนที่เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ เออแล้วแล้วนั่นล่ะ มันก็เลย ทักทายได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้ค่ะ นี้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาไปพ้อยายผู้หนึ่งเพิ่นกะเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ตอนหนูนั่งเว้าผู้เดียวออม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 ตั้งแต่หนูยังหนูยังบ่ผ่านเนาะค่ะทำอ่ากิจกรรมในเฟซอ่าบ่อยมากอะไรประมาณนี้นะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเยี่ยมเยียนเข้ามารับชมนะคะ ว่ายังไงหนูก็ต้องได้เนาะค่ะ อืมเฮาก็เฮ็ดไปค่ะ ทำค่ะยังไม่ผ่านอะไรค่ะใจบอกฉันจำคำเพิ่นมาเลยนะ ฉันจำคำเพิ่นมาแล้วฉันก็ตั้งใจมากที่จะสร้างคุณงามความดีต่อไปดันเราเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ บางครั้ง เอ ไอ ไม่ได้ดันเราเนาะค่ะเนาะโอ้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ตอนหนูนั่งเว้าผู้เดียวออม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 ตั้งแต่หนูยังหนูยังบ่ผ่านเนาะค่ะ เดือนแล้วเนาะค่ะ ได้ออกมาไลฟ์สดบ่อยบ่ค่ะ ได้ออกมาไลฟ์สดบ่อยไหมคะ โอ้อ่าพี่พี่อ้อย พี่อ้อยได้ไลฟ์สดไหมเนาะค่ะมาแล้ว พี่ต้องแบบจัดทำคลิปแต่ว่าวันเนี้ย วันนี้นะ ไอคลิปหนูเป็นอะไรไม่รู้ กันแบบด้วยใจเลยว่าอู้เขาขยันเขาตรงเวลาเขาหมั่นทำคลิปเขาทุกอย่างเลยค่ะ อืมนั่นแหละอ่าเป็นเพื่อนอ่าที่ดีต่อกันเนาะค่ะ เขาบอกว่าอ่าเวลาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ในลักษณะที่ดีๆเนาะคุณเชื่อบ่ว่าเหนื่อยปานใดก็ต้องเหนื่อยปานใดก็ต้องลุกเป็นเวมีพี่มีพี่ท้องใบเนาะเออที่แบบแบบเขามาที่หนูนั่งเว้าเราพี่เขามาอยู่ตลอดตลอดเนาะค่ะนะคุณนะคะ <laughs> เว้าเว้าไปจ่าฟังอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ว่าไม่ สวัสดีนะคะ คุณสังคมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ <laughs> บอกบอกไปจ่าฟังอยู่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ว่าหนูจะผ่านเนาะเออกว่าจะผ่านได้ มันมันยากมากเลยนะคะสำหรับตัวหนูเองเด้ค่ะ อืม ยากมาก ฝันดีก่อนนอนนะ อย่าลืมฝันดีก่อนนอน แต่หนูอ่ะคิดว่าหนูจั่งใดหนูก็ต้องลงคลิปแล้วหนูต้องได้เงิน ได้นิดได้หน่อยก็รวมๆกันไว้เนาะค่ะ ได้นะหนูมีคลิปหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้มียอดเยอะเท่าไหร่เนาะค่ะ ของหนูก็ หนูก็มาทักทายเพื่อนๆ หนูก็มาทักทายเพื่อนๆประมาณ เดี๋ยวคนเนาะ <laughs> ยังบ่ยังกับมีแต่เฮาสองคน กะกะก็อ่าเสียเวลาเปล่าเนาะค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะ เราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์อย่างนี้แหมเออก็เลยก็เลยก็คือไม่ขยับอะไม่รู้เป็นอะไรเนาะค่ะ นี่แหละหาสาเหตุไม่เจอ แบบว่าไล่สเปซสปาเนาะตอนนั้นจนมามาหูเทคนิคว่าเราต้องไล่จั่งใดเราจะเราจะไลฟ์ยังไงให้เวลาเราขึ้นยังหน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะเธอก็เหนื่อยมาจากแบบแบบสอนเด็กน้อยแล้วอย่างเงี้ยเออ ฉันก็เข้าใจอยู่เนาะเออ ไปใดบ่ได้ไปใดมาใดบ่ได้แล้วก็ก็ซ้ำเมิดบุญแล้วล่ะวางสินะเออ ฉันก็เลยเขาไม่ผ่านเราผ่านไม่ได้ตรงนี้เรา ตรงนี้เราเป็นอย่างนี้อย่างสินะ คือเขาเขาอธิบายให้เราฟังหมดเลยสาเหตุที่ อ่า สาเหตุที่อยู่นะ แต่ว่าอยู่นิ่งเลยอ่ะ อืม นั่นแหละ ก็เลยว่า เอ้ย เป็นอะไรอีกเนาะเมื่อสองสามวันก่อนนู้นก็ติดตายเนาะวันนี้เราก็มาอย่างนี้แหละค่ะทุกคนนะ ในสักวันเนาะค่ะ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะเนี่ย มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะ ว่า อ่า เพื่อนๆที่กำลังท้อกำลังมันไม่ใช่เด้ค่ะทุกคน อืมถ้าเขาอยากจะ อยากจะไปต่อในแบบให้มันสูงสูงขึ้นกว่าจุดที่ เพราะว่านะคะ อย่างน้อยเราก็มาอ่าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะว่าอ่าสองสามเดือนแล้วค่ะ ผ่านได้แค่นั้นเนาะค่ะ แต่ว่าอันคุณสังคมเชื่อบ่ว่า ก่อนแต่หนูอะคิดว่าหนูจั่งใดหนูก็ต้องลงคลิปแล้วหนูต้องได้เงิน ได้นิดได้หน่อยก็รวมรวมกันไว้เนาะค่ะ ได้หนูท้อใจมากเลยล่ะ ท้อใจมาก บาดนี้หนูก็มาพบพ้อคนที่แบบก็จะเขาก็จะยังไม่รู้ไงว่าต้องคอมเมนต์แบบไหนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าชาวเรียวน่ะจะรู้จักกันดีเนาะค่ะ นั่นแหละ เป็นชาวนานใช่เลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบบไล่ตอนไหนก็ก็เข้ามามาชมไลฟ์ก็ไม่ได้ปล่อยเวลาทิ้งเลยเนาะค่ะ อย่างน้อยเราก็มีงานปีที่แล้ว <laughs> ฉันก็เห็นเฮียนฉันเนาะเออนั่นล่ะ ฉันก็คิดฮอด ฉันคิดฮอดปู่กับย่า ถ้าเรายังมีลมหายใจนะเออนั่นแหละ สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจจ้า <laughs> ขอบคุณ เดือนแรกนะ จะต้องให้แม่เลยนะอย่างประมาณนี้เลยได้คิดว่า ถ้าได้เงินนะครั้งแรกเลยนะ จะเอาให้แม่เลยมีความตั้งใจมาก จะเอาให้แม่กับหนูแบบทึ่งตรงนั้นเขามากว่าเขาทำได้จั่งซี้เนาะค่ะ